ก็จะมาทำสไลม์ตามสูตรที่เราแบบใช้ดีมากเลยนะคะแล้วก็จะมาเตรียมอุปกรณ์ค่ะคือสีนะคะ สีสบสีหาสีอะไรก็ได้หรือไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ ต่อไปก็เป็น ช้อนแล้วก็ชามแล้วแต่นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น สูตรของเราเองค่ะ สูตรของเรานะ เฮ้ยมองไม่เห็นแป๊บ เนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบสูตรอย่างนี้นะ สูตรของเรา ใส่จ๊อกๆเลยนะจ๊ะ สูตรของเราแบบใช้ดีมาก แล้วก็จะเป็นผง อุ๊ยอุ๊ยหก ให้ดู นี่ ผงของเรานะคะ ผงของเราทำมาจากอันนั้นไม่บอกค่ะ ของเราไม่บอกนะ คลิปคลิปท้ายนะคะถึงเราจะบอกท้ายคลิปนะ เขาจะบอกเชื่อเราไม่ได้ทำมาจากแป้ง แป้งโยคีไม่ได้ทำมาจากแป้งโยคี แล้วก็ไม่ทำจากผงหอมสีจันทร์และไม่ได้ทำจากอันนั้นนะคะ อะไรโบลักโบลักอะไรเราไม่ทำนะ เราทำเอง เราแบบเอาไปเองนั้นอะทำเองเลยนะจ๊ะ ทั้งหลายส่วนผสมอันต่อไปก็คือกาวนะ เราก็เริ่มทำกันเลย โอเค มาก็เริ่มทำกันเลยนะ นี่ค่ะกาว กาวเช็ดให้แห้งก่อนนะ เช็ดให้แห้งแป๊บ เช็ด แต่ไม่เปื้อนอีกนะ ค่ะ ก็เปิดกาว นี่ อืม ค่ะ แล้วก็เสร็จกาวประมาณเท่านี้นะ นี่ แล้วแต่เลย ถ้าอยากได้เยอะก็ใส่เยอะนะ ต่อไปนะคะ เราก็ต้องใส่สีนะคะ เราก็จะเอาสีอะไรดีอะ เอาสีส้มแล้วกัน ส้มนะ ค่ะ ก็จะใส่สีแป๊บนึง เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่สีเสร็จแล้ว ก็มาคนกันเลย แล้วแต่นะคะ สีอะไรก็ได้ตามชอบเลยนะ เราเอาสีส้มค่ะ วันนี้สีส้มนะคะ วันอาทิตย์ค่ะ เราก็สามารถ เราก็ขายสลามนะคะ เดี๋ยวเราให้ ไอ ดี นะคะ แป๊บหนึ่ง ไอ ดี ใต้คลิปแล้วกันนะ สีส้มเจ๊ดเลยโห คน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  ต่อไปค่ะ แล้วก็จะมาใส่อะไร แป๊บนึง กล้อง ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะ นี่ คนคน ต่อไปนะคะ แล้วก็จะมาใส่ผง ใส่ผงที่เรา สูตรของเราเองนะ นี่จ้า ไม่ใช่แป้งโยคีทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ไม่ใช่นั้นด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ อะไรวะ ผงหอมสีจันทร์ด้วยนะ ใส่เกือบหมดแล้วก็ใส่เท่านี้นะ ใส่เยอะนะคะ ของเรา ของเราเดี๋ยวเราจะบอกสูตรนะ ไม่ใช่แป้งโยคีแล้วกัน แล้วก็ไม่ใช่ผงหอมสีจันทร์นะจ๊ะ จากนั้นนะคะ แล้วก็คนเลย คนคนแป๊บนึงนะ ขอคนแป๊บ ค่ะ คนเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มันยังแบบเป็นแบบเริ่มจับตัวเป็นก้อนนะคะ แต่มันไม่ค่อยเป็นก้อนนะ ยังเหลวแบบยังยืดๆอยู่เลยนะ แต่มันยืดแล้วนะคะ เราขอเติมเป็นสีแดงหน่อยนะ ขอเติมเป็นสีแดงกันหน่อย เพราะมันแบบอ่อนมากเลยนะ ค่ะ แล้วก็จะมาดูกันที่เราใส่สีแดง อุ้ยน่ากลัว ก็คนเลย คนคนคน คน ค่ะ คน ตั้งกล้องดีกว่านะคะ ตั้งกล้องจะดีกว่านะโอเค ก็คนเลยนะคน เออไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ ขอคนก่อน เห็นปะ นี่ คนแป๊บนึงนะ จะเป็นสีแบบสีชมพูอ่อนๆนะ นี่สวยมาก จากนั้นนะคะก็ต้องใส่อันนี้ของเราเลย สูตรของเรานะที่เราทำแบบคิดค้นขึ้นมาน้ำใส่จ้องจ้องจ้องเลย ใส่แบบไปประมาณนิดเดียวพอก่อนนะ อึ๊บหืมหนืดมาก ขอเราขอคนก่อนนะเจ๊ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็นวดสูตรของเราแบบไม่มีอันตรายเลยนะคะ ถ้าแบบผงแล้วแบบน้ำนะ ไม่แบบของเราแบบไม่มีผงเลยนะ แบบไม่มีแบบไม่มีสารอันตรายเลยค่ะ ขอนวดแป๊บนึงนะคะ ไม่ค่อยถนัดเลย ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ สูตรของเราแบบมันไม่ติดมือนะ สูตรของเราแบบไม่ติดมือต้องใส่ออยเลย แล้วก็จะมาบอกข่าวดีนะ ค่ะสำหรับคนที่แบบ คนมาดูอะแบบประมาณสักประมาณหมื่นหนึ่งเราก็มาสอนวิธีทำนะหมื่นแบบหมื่นคนนะเออ แล้วก็กดไลค์แล้วกดติดตามให้เราด้วยนะคะ แล้วก็มาสอนทำกันเลยนะสไลม์เนี้ยสามารถอยู่ได้เจ็ดถึงแปดวันนะเล่นได้แต่ห้ามเปิดพัดลมนะโดนพัดลมนะ แต่มันทุกเวลาทำมาห้ามเปิดพัดลมแล้วกันมันก็จะแห้งเร็วนะ เล่นกับพัดลมได้ปะโป่งได้นะคะ เล่นได้เนื้อพุดดิ้งนะเนี่ยพุดดิ้งเนื้อปิโป้ก็ได้ ทำแบบนี้นะเราจะมาสอนสูตรนะรออีกหน่อยนะร้อยคนครบก่อนนะ กดไลค์แล้วกดติดตามให้เราด้วยนะจ๊ะ ค่ะแล้วสีฟ้าที่เราทำเหมือนกันนะคะ ยืดมากเลย นี่ยืดมากค่ะสีฟ้าที่เราทำมาทำแบบเมื่อวานเราทำไปแล้วทดลองนะคะ สูตรนี้แบบใช้ได้จริงนะเห็นไหมสีฟ้าเราทำตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นี่นะจ๊ะสีฟ้า แล้วก็สีชมพูแบบหืมแบบหืมสวยมากนี่ แล้วก็จะให้ดูความยืดของมันดีกว่านะดูความยืดของมัน ยืดแป๊บยืดก่อนนะเข้ามาให้ดูความยืด ความยืดของมันนะ เว้ย โอ้ยโทษทีค่ะก็จะมาทำดู ดูความยืดของมันดีกว่า จ้านี่ โทษทีนะคะกล้องตกค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะถ้าครบเมื่อไหร่นะคะครบปั๊บคนมาดูของเราหมื่นคนเมื่อไหร่เราสอนทำทันทีเลยนะจ๊ะอย่าลืมนะ แบบนุ่มมากเลยนะเล่นได้เจ็ดถึงนะแล้วขออภัยด้วยนะคะที่โทรศัพท์เราตกแบบมือมันลื่นอะนะ นะจ๊ะเสียงแบบนี้นุ่มมากนะ กดไลค์กดติดตามเราด้วยนะคะ คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ คลิปหน้าเราก็จะ มาสอนเอ้ยเราก็จะมาอย่างนั้นแหละเหมือนเดิมนะ โอเคแล้วก็รอนะนี่ บายค่ะ ขอบคุณค่ะ